GoGuide สัปดาห์นี้ห้ามพลาดเด็ดขาดครับทำอยู่ที่นี่เลยกับมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตนั่นเองครับ ใครที่รู้สึกไม่พอใจในรูปร่างครับ วันนี้ time จะพามาหาคำตอบเกี่ยวกับการกระชับรูปร่างกันครับ
ผมชื่อแม็กซ์นะครับผมนภพเมธมรมิตานะครับนักศึกษาชั้นปีที่สี่นะครับเอ่อมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตนะครับคณะวิทยาศาสตร์ประยุกต์สาขาบูรณาการสุขภาพและความงามครับผมส่วนตัวแล้วเนี่ยผมเป็นนักกีฬาด้วยนะครับแล้วก็เป็นนักกีฬาปิงปองนะครับก็เลยชอบในเรื่องการกีฬาอยู่แล้วนะครับ
พลอยนะคะ พิมพามีชัยพอปัญญานะคะนักศึกษาชั้นปีที่ สี่ สาขาบูรณาการสุขภาพและความงามคณะวิทยาศาสตร์ประยุกต์ค่ะ มีความสนใจในเรื่องของสุขภาพและความงามนะคะ ซึ่งทั้งในเรื่องของความสวยความงามแล้วก็การดูแลสุขภาพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการออกกำลังกายหรือเรื่องการรับประทานอาหารนะคะ
ฝากติดตามดีๆดีกว่ากับ GoGuide สัปดาห์นี้ห้ามพลาดครับ ติดตามข้อมูลข่าวสารของ You Channel ได้เลยนะครับ กด subscribe ตรงนี้เลยครับ กดเลย กดเร็ว
You Channel โทรทัศน์ของคนรักดนตรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง